สวัสดีครับทุกคน พอดีว่าเราไม่ได้เจอกัน หลายวันแล้วเนาะ เพราะว่า <laughs> ไม่รู้ว่าจะเอาเรื่องอะไรมาคุยกับทุกคนดีอะครับ แต่เผอิญว่าเมื่อ น่าจะประมาณ2วันที่ผ่านมาครับทุกคน คือช่วงที่ผมนอนนะครับ ผมจะเป็นคนที่ชอบเปิด YouTube ฟัง ไม่ว่าจะเป็นเพลง เป็นบทความ หรือเป็นเกี่ยวกับ คอนเทนต์ที่มันน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยครับ ฟังเหมือนกับกล่อมให้เราหลับอะ แต่โดยปกติแล้วผมก็เป็นคนที่หลับง่ายนะ ไม่ใช่หลับยาก แต่ชอบเปิด เพลงฟังหรือเปิดคอนเทนต์ฟังอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะได้หลับไวขึ้น และทีนี้ ผมก็ไปสะดุดกับ คอนเทนต์หนึ่งนะทุกคน จริงๆนะอยากจะ ให้เครดิตเขาเหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่า ต้นเรื่องอะครับมันมายังไง คือผมหลับตาฟังอะทุกคน แล้วทีนี้ผมก็ไม่ได้ดูว่า มันเป็นคลิปของใครหรือ มันมาจากชาแนลไหน พอมานั่งรำลึกได้อีกทีก็พอจะจำได้คร่าวๆอะครับ คือมันเป็น นิทานเรื่องนึง ไม่ใช่นิทานอีสปนะทุกคน เป็นนิทานแต่เป็นนิทานเหมือนกับแง่คิดสอนใจอะครับ คือเรื่องมันมีอยู่ว่า มีเด็กอยู่คนนึง อยู่กับพ่อของเขาอะครับ แล้วทีนี้เขาก็ถามว่า คุณค่าของคน คืออะไร ซึ่งพ่อของเขาอะทุกคนก็ไม่ได้บอกนะครับว่าคุณค่าของคนเป็นยังไง คือเขาก็ให้แง่คิดว่า ให้ลูกอะไปหยิบก้อนหินมา1ก้อน แล้วเดินไปที่ตลาดเพื่อที่จะไปขายก้อนหินก้อนนั้น แต่ในขณะที่ ลูกกำลังจะขายก้อนหินก้อนนั้นนะครับ ถ้ามีคนมาขอซื้อ ให้ลูกอะครับไม่ต้องบอกราคา แต่ลูกอะให้ชู2นิ้วแทน ลูกก็ทำตาม ทีนี้ลูกก็ไปตลาด แล้วก็มีลูกค้าอยู่คนหนึ่งเป็นผู้หญิง เขาก็ถามว่า หินก้อนนี้ราคาเท่าไหร่ เด็กคนนั้นครับก็ ทำตามที่พ่อเขาบอกโดยที่ไม่พูดอะไร พร้อมกับชู2นิ้ว ลูกค้าคนนั้นก็เข้าใจว่าราคา20บาทใช่ไหม พร้อมกับยื่นเงินให้20บาท เด็กคนนั้นเมื่อขายหินก้อนนั้นเสร็จเรียบร้อยก็ นำเงินกลับมาที่บ้านแล้วบอกกับพ่อของเขาว่า พ่อครับผมขายหินก้อนนี้ได้ในราคา20บาท ทีนี้ พ่อเขาก็ให้ก้อนหินอีกก้อนหนึ่งกับลูกเขา แล้วบอกว่า ให้ลูก เอาก้อนหินก้อนนี้ไปขายที่พิพิธภัณฑ์ เด็กคนนี้ก็ทำตามอีก แล้วพ่อเขาก็ยังบอกเหมือนเดิมว่าถ้าเขาถามราคาลูกไม่ต้องบอก แต่ให้ลูกชู2นิ้วแทน เด็กคนนั้นก็ทำตามเหมือนเดิมนะทุกคน เขาก็เดินไปที่พิพิธภัณฑ์ พร้อมกับไปเสนอขายหินก้อนนั้นนะครับ ให้กับเจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์ เจ้าหน้าที่เห็นหินก้อนนั้นก็อยากได้ แล้วก็ถามว่า ต้องการขายที่ราคาเท่าไหร่ ด้วยความที่เด็ก นะครับ ก็ทำตามที่พ่อเขาบอก ก็ทำเหมือนเดิมครับ เหมือนกับไปขายที่ตลาด เขาก็ชู2นิ้ว เจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์เขาบอกว่า ต้องการขายในราคา 20,000 ใช่ไหม นะครับ ดังนั้น เด็กก็รับเงินมา 20,000 แล้วก็วิ่งกลับบ้าน แล้วก็มาบอกให้พ่อของเขาทราบว่า หินก้อนที่พ่อให้มา เขาซื้อในราคา 20,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นเงินเยอะทีเดียว ทีนี้พ่อเขาก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ พร้อมกับยื่นหินให้อีกก้อนหนึ่ง แต่ทีนี้หินก้อนนี้ให้เอาไปขายที่ ร้านอัญมณี โดยที่เงื่อนไขยังเป็นเหมือนเดิมนะทุกคน ก็คือถ้ามีคนถามราคา ให้ชู2นิ้วแทน เด็กคนนี้ก็ไปที่ร้านขายอัญมณี แล้วก็มีคนเห็นหินก้อนนี้นะครับ แล้วสนใจ ในคุณงาม น้ำของหินก้อนนี้ หรือคุณค่าของหินก้อนนี้ปุ๊บ เขาก็ถามว่าต้องการขายที่ราคาเท่าไหร่ เด็กก็ทำเหมือนเดิมครับ คนที่อยู่ร้านขายอัญมณี เขาเห็นแล้วก็บอกว่าเจ้าต้องการจะขาย 200,000 ใช่ไหม นะครับ พร้อมกับยื่นเงิน 200,000 ให้ เด็กก็วิ่งกลับมาที่บ้าน พร้อมกับบอกกับพ่อของเขาว่า เขาขายหินก้อนนั้นได้ในราคา 200,000 บาท ซึ่งหลังจากนี้พ่อของเขาก็ได้อธิบายว่า หินก้อนนี้ก็เปรียบเสมือนตัวตนของเรา คุณค่า มันไม่ได้อยู่ที่ตัวหิน แต่คุณค่ามันอยู่ที่หินก้อนนี้จะไปอยู่ที่ไหน อยู่ที่จุดจุดใด ถ้ามันอยู่ที่ที่มันมีคุณค่าหรืออยู่ที่ที่มันถูกที่ มันจะมีคุณค่าในตัวของมันเอง ตราบใดก็ตามที่มันอยู่ไม่ถูกที่ มันก็จะไม่มีคุณค่า มันก็เหมือนกับการที่ตัวคนเราอะครับ ถ้าเรายืนอยู่ณจุดไหนแล้ว มันไม่ใช่จุดหรือไม่ใช่ที่ของเรา เราก็จะดูเหมือนคนไม่มีคุณค่า แม้เราจะเป็น คนที่ดีขนาดไหนก็ตาม เพราะไม่มีใครมองเห็นคุณค่าของเรา เพราะเราไม่ได้อยู่จุดที่ เราควรจะถูกเห็นคุณค่านั้นๆ ซึ่งผมได้ยินนิทานเรื่องนี้แล้วก็ กลับมาคิดกับตัวเราเองเหมือนกันนะทุกคนว่า จริงๆแล้วการที่เราจะวัดคุณค่าของเราอ่ะ มันไม่ได้วัดกันที่ การกระทำหรืออะไร เพียงอย่างเดียวมันมีจุดอื่นที่เอามาช่วยประกอบ อย่างนิทานเรื่องนี้เขาพยายามจะบอกว่าต่อให้เรามีมูลค่าในตัวของเราอยู่แล้ว แต่ถ้าเราอยู่ไม่ถูกที่ มันก็ทำให้เราไม่มีคุณค่า ก็ อยากจะให้ทุกคนนะครับ ถ้าผมเล่าไม่ละเอียดหรือไม่เคลียร์ยังไง ก็ลองไป search ดูใน YouTube อีกทีก็ได้นะทุกคนถ้าใครชอบ มันจะเป็นนิทานสั้นๆอย่างเงี้ยครับ แต่มันแฝงด้วยแบบแง่คิดที่แบบ เฮ้ยทำให้เราต้องแบบ เอ้ยอยากจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังดู แล้วผมก็เชื่อว่าหลายๆคนนะครับ อาจจะเคยฟังนิทานเรื่องนี้มาแล้วแหละ แต่ก็เชื่อว่าอย่างน้อยสัก 5% นะครับ ยัง อาจจะมีคนที่ยังไม่เคยฟัง ก็ถือว่าเล่าให้คนที่ 5% นั้นฟังแล้วกัน ส่วนอีก 95% ที่อาจจะเคยได้ฟังแล้วชอบไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยละกันครับ จะได้นำไปปรับปรุงเรื่องต่อไปให้ครับ สุดท้ายถ้าใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ และยังไม่ได้กดติดตามนะครับ กด Subscribe รบกวนช่วยกดกระดิ่งนะครับกด Subscribe เพื่อให้เป็นกำลังใจสำหรับผมด้วยนะ โอเคครับ วันนี้บ๊ายบาย